น้องกอไผ่น้องกอไผ่พี่หน่อยจะก่อนมาเลย ลองเบิ่ง
เอาไหมเอาไหม
แล้วก็ได้หมอแค้นนะครับหมอธรรมดาครับจาก ดุริยางคศิลป์มวสครับผมน้องเต้น้องเต้พานุวัฒน์นะครับพร้อมกับมือปืนเพิ่นนะครับ <laughs> มาเอามาฟังกันครับวันนี้เป็นการ สอบไงได้ไหมเนี่ย พร้อมปะ พร้อมไหม
พร้อมพร้อมครับ
พร้อม
พร้อมครับ
เชิญเชิญเชิญพี่เต้มาอ่าฟังมือก่อนครับไปหน่อย ก่อนก่อนแรกแข่งมาก่อนหมายพูดนะ
ก่อนสุสานแนน
อ่าสุดเสน่ห์โอ้ my god อ่ะเรียนขึ้นเรียนขึ้นดี ระวังมันอยู่ไกลกล่องนะ
อย่างผมอยากมาถึงคิวนะครับ
ถือ มาตรฐานได้หรอ ก็ก็อยู่
โอ โอละนอ
ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมี
ครับ เอาไว้เมื่อไหร่วะ
ได้
โอละนอ ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมี
ยกมือความได้ไหม
คุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาล ถึงคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบังจงมากัง มาเหลื่อม หมอลำ ไว้ โอละนอ ละนวลเอ๋ย สองมือยกใส่เก้าก้มกราบคารวะสาธุเด้อคุณพระนพุทโธองค์ลำมือนี้มาลำหลอกสลองบุญคุณพอคิดละอันใดก็ให้พ่อเห็นแจ้งเสียงธรรมวายไปหมดทุกกำคุณพระอรหันต์ให้มาปันละวิสาแบ่งพุ่งความรู้เมื่อนี้มาลำสู่สิงก่อนว่าทาให้มาสู้ผู้ขยะไลคำห่างหนีผู้ขาลำมือนี่ยกขอย่อแขนให้ถือกับเสียงแคนมวลน้ำจำได้สินำไว้หรือสาลีลาโพธละวิสามาเก่งกามีหน้าสาลือ ให้คนซาออกคือลือเด่นเป็นประวัติลำโรงเรียนเลือว่าตลอดลำในบ้านยังมีหกมีห่านการลำเล่นแอวเสียจากงานนี้แล้วงานหน้าก็อย่าเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยงานหลังให้ละผู้ฟังย่อยกผู้ฟังย่อยกกะว่าลำพ่อใส่ไปลำใส่คนย่องลือซาสมเสือให้ละเขาลือแตกคนน้ำคนแห่ตามสิบแม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู่มาคำยามลำยามลองละเป็นก่อนของน้องฟังแล้วมอนหูเพิ่นละอาจารย์ไพบูลย์ผู้ละที่สอนความรู้สอนว่าสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนางนำจนแจ้งจนแจ้งมาผู้ขาแสดงคอยคู่บาถานำสู้โยซอยให้ละผู้สาวสำน้อยหลงเองเขาบอกหำคุณละภาษีเลิศล้ำรัตนะไตสามให้มาสิงก่อนลำมันป่านคืนน้ำบ่มียังทานของสนองใส่ปานแวนสิ่งละศักดิ์สิทธิ์ตัวการให้นำของซอยถึงให้ละผู้ฟังทราบซึ้งทราบซึ่งย้ำก้าวก่อนแถลงสิแสดงแนวได้ละก้าวจาตรงต้านปฏิพันธ์ความบอกไหลๆมาคือน้ำแข็งยามละผู้ขาแสดงให้เป็นก่อนของวันยาท่าของซองใดคุณละบิดามารดาให้เด้อพ้องละมาอยู่ไกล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 อะไรห่างว่างป่าคุณทำคุณพระคุณทำคุณพระตลอดคู่บาพร้อมมาซ้อมมาสู่เลี้ยงแนมสอดซองตลอดพี่และน้องไกลไกลละสุคนผู้ละอยู่หลังอยู่ก้นมายืนนั่งฟังก่อนอย่าเฝ้าหนีเมื่อนอนเที่ยวงานวันนี้วันนี้ขอชุลีย่อนบพนมก่อนก้มกราบบางที่เด้อบางที่มันหยาบซาความเบาแต่ละตอนกะยะสะเฝ้าเดือดร้อนฟังก่อนอโหสีเทิงละพระสงฆ์องค์ที่มาสการขอน้อมขอน้อมให้ผู้บาพร้อมมาสู้โยซอยละมาสวยผู้ขาข้าวนี้ยำนี้
เออ <laughs> ไปไหนอาจารย์เตะ เดี๋ยวจังหวะเอาได้เลยเนาะ
ได้อยู่ครับ
จังหวะ timing
ได้ แต่บัดขึ้นครับ
เออ
เก็บบัดให้แคนลงแล้วจั่งลำเลยครับ
เออแม่นแม่นอันนี้อันนี้พ่อเห็นอยู่
ครับ
หมายถึงว่ารอลายแคนก่อนมันสิมีลายแคนมันมันสิหมวดแคนอยู่
เท่านั้นล่ะ
ที่เกินมากครับ
อ่าช่วงเกินมาพอลายแคนลงเขาเขาจังลายแคนลงแล้วเขายังโอบัดโอทอนสอง สมมุติว่าอ่ะช่วงโอไหมโอโอที่แรกเลยเดี๋ยวลองลองฟังดู
โอละนอ ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมี คุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้มจงมาคุ้มมาบังจงมากัง มาเหลื่อม หมอลำ ไว้ โอ้
โอ้โอ้ต่อนี่
โอ้ ละนอ ขอบคุณ
เออนี่แหละหมายถึงว่า
ล่อแค่ลง
อ่าลอแค่ลงแบบนี้เอาแค่ลง จงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบังจงมาตั้ง มาเหลี่ยม หมอลำ ไว้ โอ ละนอ เด กับหมอหนึ่งเข้ามา มาเหลี่ยมเนี่ย อ่าว่าเป็นไงว่าลงต่ำบ่เนี่ยมาเหลี่ยม มาเหลี่ยม มันก็มีคำหนึ่งให้เรื่องลงอย่างลงต่ำยังไงเลย อ่าใส่ลองมาไหมขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมี
ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมี คุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ
ลำเต็มคำ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้มจงมาคุ้มมาบังจงมากัง มาเหลื่อม
มาเหลี่ยม
มาเหลี่ยมมาเหลี่ยม
จงมากัง มาเหลี่ยม
มาเหลี่ยม จงมากัง มาเหลี่ยม
อ่า หมอลำ ไว้
มาเหลี่ยม
จงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบังจงมากัง มาเหลี่ยม
จงมาปกมาคุ้มจงมาคุ้มมาบังจงมากัง มาเหลี่ยม หมอลำ ไว้
สอนง่ายเลย ผมคืออ้วนเลย ไดมอนด์นี่สอนง่ายครับ โอ้ ถือว่าถือขี้เลยเนาะ
แม่นครับ
ลำถือขี้ ถือจังหวะ เออที่นี่เพิ่มน้ำหนักเพิ่มเสียงเพิ่มคำให้มันเต็ม เต็มเอ่อเต็มคำคือหมายว่าเปล่งเสียงมันแน่งเลยเนี่ย เออช่วงอาจสิเพิ่นอาจสิฟังเสียงแค้นอยู่นี่นะอาจสิยังต่างต่างต่างฟังอยู่บางทีถ้าจับไม่แล้วเสียงนี่เต็มเต็มกว่านี้
อืม
เออถ้าเป็นการเป็นการล้ำใส่แค้นครั้งแรกนะครับของหมอลำไดมอนด์ได้ปะ
แม่นครับ
โอ้ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น
ขอบคุณอาจารย์หมอแค้นเตี๋ยเลย ครับอันนี้ก้อนแรกครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเขาติดตามก่อนสองครับเดี๋ยวจังน้อยสิคอมเมนต์แล้วก็ สิพัฒนานะครับเนาะลูกชายลูกศิษย์นะครับให้ ผมสิฟังบอลครับวันนี้หลายเติบอยู่เป็นกำลังใจให้ไดมอนด์น้อยเสียงทองกันเด้อขอบคุณอาจารย์เต้พานุวัฒน์จากมวสด้วยนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามไดมอนด์นะ
ติดตามไดมอนด์น้อยเสียงทองนะครับผมได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยครับ
ครับ
พิมพ์ไปไดมอนด์น้อยเสียงทองครับ
ครับผมตอนนี้ก็เปิดรับมาไล่ออนไลน์เลยนะครับพี่น้องเด้อครับตาม คิว อาร์ Code ข้างล่างนี่แหละครับสแกนได้เลยครับผมครับขอบคุณครับ คัดคัดคัด